แบบนี้เนี่ยอาการท้องผูกสาเหตุหลักๆเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาจากอะไรได้บ้างอะคะ
จริงๆแล้วอะค่ะมันมีอยู่ทางการแพทย์เรียกเป็นสองอย่างเนาะคือแบบ
ค่ะ
primary ก็คืออาจจะเกิดจากตัวกล้ามเนื้อเองกล้ามเนื้อลำไส้ที่แบบมีการบีบรัดที่ผิดปกติหรือว่ากล้ามเนื้ออาจจะไม่มีแรงอันนี้คือเหมือนว่าเป็นสาเหตุจากภายในภายในร่างกายของเราเองแต่ส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็นแบบ
ค่ะ
secondary เป็นปัจจัยอื่นๆนอกเสียนอกนอกเหนือจากระบบลำไส้ของเราเองก็คืออาหารการออกกำลังกายการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนใหญ่อะค่ะคนน่ะจะมีเหตุเออมีสาเหตุมาจากการท้องผูกแบบแบบอย่างที่สองมากกว่าเพราะว่าอาหารน่ะคือเรากินอะไรเข้าไปมันก็ออกมาอย่างนั้นนะเนาะจริงๆอาหารเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญนะคะแต่ถ้าสมมติแบบลองปรับอาหารแล้วไม่ได้ช่วยลองออกกำลังกายแล้วไม่ได้ช่วยแล้วก็เป็นนานๆถ้าไปหาคุณหมอเขาอาจจะต้องมีเทสที่จะต้องดูว่าแบบอ่ะการขยับกล้ามเนื้อของลำไส้เราเป็นยังไงบ้างอาจจะต้องเอ็กซเรย์ต้องดูว่ามีก้อนเนื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะแบบอ่ะมีก้อนเนื้อมีมะเร็งมีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะเรียกว่าพูดกันตรงๆก็คือเรื่องของอาหารเนี่ยแหละเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ส่งผลต่อการขับถ่ายของเรานะคะแบบนี้แล้วเนี่ยอาหารประเภทไหนกันบ้างคะที่ควรจะรับประทานแล้วก็ไม่ควรจะรับประทานทำให้เราจะได้แบบขับถ่ายได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกๆวันนะคะดร
เราควรกินอาหารที่มีใยอาหารสูง หรือมีไฟเบอร์สูงนะครับ
ค่ะ
อย่างข้าวก็ควรจะเป็นข้าวที่เป็นพวกข้าวกล้อง
อืม
นะครับ แล้วก็กินผักผลไม้ นอกเหนือจากนั้นอาหารที่เรากินนะครับ บางทีเราก็ต้องมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็คือพวกโปรไบโอติก
อืมค่ะ
นะครับโปรไบโอติกก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เรารู้จักกันแนะนำก็คือแลคโตบาซิลัสไอตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงก็มีอยู่ในยาคูคือในแลคโตบาซิลัสเมื่ออยู่ในลำไส้แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมันยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังจึงต้องการอาหารสำหรับตัวมันเหมือนกัน เราจึงต้องทานอาหารที่มีปรีไบโอติกเหมือนกัน ปรีไบโอติกที่ง่ายที่สุดและดีที่สุดก็คือพวกผักผลไม้เหล่านี้แหละครับ เราก็มีสมุนไพรหลากหลายชนิดมากครับ ที่มีฤทธิ์เป็นยาระบาย อย่างอย่างเช่นในในตำรับแพทย์แผนไทยเราเนี่ย ถ้าเราพูดถึงตรีผลา
ค่ะ
ตรีผลาก็เป็นก็เป็นสมุนไพรที่ดีสามชนิดก็ประกอบด้วยสมอไทยนะครับ สมอพิเภกนะครับ แล้วก็มะขามป้อม
อืม
นะฮะไอ้สามตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้สามตัวนี้มาทำหน้าที่ก็คือทำให้เกิดลมลมเบ่งในในลำไส้ที่เราเรียกว่า osmotic pressure แล้วก็ตัวนี้มันมีทำเป็นฤทธิ์ยาระบายอ่อนๆ มันก็จะทำให้ร่างกายมันเกิดอุจจาระมันเกิดการขับเคลื่อนได้ง่าย
อืม